สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ผู้ฮักความก้าวหน้าด้านการเกษตรและความยั่งยืนที่มีตลอดไปของการเกษตรวันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนครับมีความภูมิใจนำเสนอนะครับทุเรียนมูซันคิงที่จังหวัดเชียงรายที่นี่ครับอยู่ที่หมู่แปดนะครับ บ้าน ภูเขาแก้วนั่นแน่ทุเรียนภูเขาแก้วมาอีกแล้วตำบลเชียงเคียนอำเภอเทิงจังหวัดเชียงรายที่แห่งนี้เจ้าของสวนทุเรียนแห่งนี้ครับท่านมีความตั้งใจว่าหลังจากเกษียณแล้วจะใช้ทุเรียนมูซันคิงของท่านเนี่ยนะครับในการประกอบอาชีพดำรงชีวิตอยู่อย่างมีความสุขเธอนั้นแต่งตัวนะครับเหมือนกับชาวสวนต่างประเทศเลยนะครับเรียกว่าเป็นเศรษฐีตั้งแต่ยังไม่ปลูกทุเรียนแล้วก็มีความสุขกับการทำทุเรียนก่อนหน้านั้นก่อนที่เธอปลูกมูซันคิงมาก่อนหน้านั้นนะครับปรากฏว่าประสบปัญหาของทุเรียนมาว่าเป็นเรื่องโรคนะครับเรื่องต้นโทรมเรื่องใบต่างๆมากมายแต่เธอบอกว่าเธอสามารถแก้ไขปัญหาทุกอย่างด้วยสามเกลอเวอร์แพนซึ่งประกอบไปด้วยเวอร์แพนเวอร์แพนไคโตซานและปุ๋ยอินทรีย์ทางดินตาหญิงเกษตรวันนี้นะครับมากันตึงที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์สามเกลอและเจ้าของสวนอยู่แห่งนี้แหละครับสวัสดีสองท่านครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
ครับผม โอ้โหเจ้าของสวนที่แห่งนี้ งามแต้ๆนะครับ
ขอบคุณเจ้า
ครับมีชื่อมีเสียงว่าใดครับ
เจ้า สวัสดีแหมหลอบเจ้า
ครับ
ข้าเจ้า จื่อนิภาพร ไชยมงคล จื่อเล่นจื่อตุเจ้า
เจอหน้าหักมากนะครับและท่านหนึ่งที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์สามเกลอครับ
สวัสดีครับ ผมโสพลวิญญารัตน์ครับ
ครับเป็นที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์สามเกลอนะครับ
ครับผม
เรียกว่าต้องคอยเดินเดินมาตรวจดูว่าใจแล้วดีจะใดใจแล้วมันเกิดความยั่งยืนจะใดถูกไหมครับ
ใช่แล้วครับ ถูกต้องครับผม
ครับ ทุเรียนเรามีอายุกี่ปีครับ
อายุสามปีย่างสี่ปีละเจ้า
สามย่างสี่ปี
ย่างสี่ปีเจ้า ปีนี้ปีที่สี่เจ้า ย่างปีที่สี่เจ้า
มีทั้งหมดกี่ต้นครับ
มีประมาณห้าร้อยต้นเจ้า
ที่ดินที่นี่มันกี่ให้กันครับเนี่ย
อ่า ประมาณสี่สิบไร่เจ้า
สี่สิบให้
สี่สิบไร่เจ้า
เอาละครับพี่ตุ๊เฮาเข้าเรื่องของเฮาเลยว่าตอนที่พี่ตุ๊เริ่มปลูก จนถึงที่ว่าพอเห็นประสบปัญหานะในตั้งแต่ปีแรกเนี่ยนะครับจนที่มามันเป็นจะใดบ้างครับเล่าตอนที่ก่อนจะมาเจอสามเกลอผมฟังได้หรอครับ
เจ้า อ่า ตอนแรกเนาะเจ้าเนาะ มันก็จะเป็นโรคใบติดเจ้า อ่า ใบติดเนี่ยก็คือว่าใบมันเนี่ยจะแห้งเจ้า อ่า ก็จะเกิดโรคใบติด โรคเชื้อราผ่องเจ้า เวลาฝนตกอะไรอย่างเนี่ย ก็จะเป็นเชื้อราโรคคอเน่า เสร็จแล้วบางที สามสี่วันเนี่ยยืนตายเป็นต้นเลยเจ้า
โอ้
คงจะโดนพวกไฟท็อปอะไรอย่างประมาณเนี่ยเจ้า
ก็เรียกว่าโรครุมเร้า
ลูกลุ่มเล่าขนาดเลยเจ้าจนเจ็บหัวเจ้าว่าซื่อๆนอนบ่หลับเจ้า
มันอยู่กี่ปีครับที่โรครุมเร้ามันเนี่ยครับผม
อ่า ประมาณสองปีเจ้า
สองปี
เจ้า
เรามาเจอผลิตภัณฑ์ตอนปีไหนครับ
อ่า ตอนปีหกห้าเจ้า
อ๋อ
หกห้า
ตอน ตอนเดือนอย่างครับที่ไปปีห้า
เดือนธันวาคมเจ้า
นับถึงเวลานี้นี่มิถุนาแล้วนี่กลับมาเกือบจะแปดเดือนเนาะ
แปดเดือนเจ้า แปดเดือนเจ้า
เกือบแปดเดือน ก็หมายความว่าที่สำคัญก็คือว่า หลังจากที่เริ่มต้นใจครั้งแรกนั้นใครมาเป็นคนแนะนำพี่
อ๋อพอดีเพื่อนเจ้าเพื่อนแนะนำให้เจ้าไปเจอกันในงานเลี้ยงเจ้าก็คือชื่อตึงเจ้าเขาเป็นคนแนะนำให้เจ้า
อ๋อ ครับดังนั้นก็พอพี่ตึงแนะนำแล้วนะครับจากนั้นก็ให้ไอโซได้เข้ามาติดตามต่อเนื่องถูกไหมครับ
แม่นละเจ้าแม่นละเจ้า
อ๋อครับ ก็หมายความว่าที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ก็เข้ามาดูแลอย่างใกล้ชิดร่วมกัน
ใกล้ชิดเหมือนกับเป็นครอบครัวเดียวกันเลยเจ้าเปิ้นจะให้การดูแล
ครับ
อย่างดีแล้วก็ใจผลิตภัณฑ์สามตัวของเปิ้นครบเลยเจ้า
เอาอย่างนี้ครับวันที่เขาเริ่มแรกนะครับ เขาเริ่มจะได้ก่อนกับการใช้สามเกลอซึ่งประกอบไปด้วยคู่หูปริมาณเท่าใดครับหนึ่งซองไคโตซานหนึ่งขวดเนี่ยเขาใช้ปริมาณจะใดในการฉีดพ่นครับ
อ่า ก็คือใจผสมกับ ผสมกับไอ้น้ำหนึ่งพันลิตร
อืม
ผสมกันไปเจ้า
ครับแล้วก็ฉีดพ่นในกี่วันครั้งครับ
ฉีด ฉีดพ่นตอนนี้ตอนใหม่ๆของเจ้ามันโทรมเนาะเจ้าก็ สามวันครั้งประมาณอาทิตย์หนึ่งต่อไปก็ขยายเวลาไปเป็นเจ็ดวันครั้งเจ้า
อืม
ตอนนี้ก็สิบห้าวันครั้งเจ้า
หลังจากเริ่มต้นเจอผลิตภัณฑ์ใช้วิธีการแบบนี้ ไอ้อย่างคือการเปลี่ยนแปลงกี่วันเราถึงหันการเปลี่ยนแปลงของต้นพืชของเราครับ
ประมาณอาทิตย์เดียวก็เห็นแล้วเจ้า
ตอนนั้นหันอะไรอย่างครับที่แปลกใจแปลกตาเลยนะ
ที่แปลกตาก็คืออ่าหนึ่ง ใบมันจะหนาขึ้น สองลำต้นก็จะอวบแล้วก็สูงขึ้นเจ้า
อืม
อันที่สามก็คือมันจะแตกยอดเร็วมากเจ้า แล้วก็โรคต่างๆก็รู้สึกว่ามันจะค่อยๆหายไปทีละน้อยทีละน้อยเจ้า
อืม
แต่แต่ตอนนี้แทบจะบ่ค่อยมีโรคเจ้าเพราะใบมันหนาเจ้าแมงก็บ่ค่อยกินเจ้า
อืม อืมเขามีผสมอย่างอื่นตัวก่อนครับในการที่ใจสามเกลอเนี่ยครับในการใช้คู่หูนะครับ
ก็บ่ได้ผสมอะไรอย่างเจ้าเอาของเปิ้นนั่นนะเจ้าแล้วก็ใจปุ๋ยปุ๋ยของหญิงเกษตร
ครับ
เข้ามารวมตัวเจ้า
อันนั้นใส่จะใดครับ
อ่าก็ ก็หนึ่งเนาะก็คือใส่รอบทรงพุ่มแล้วก็เฮาใส่ทางออกจากลำต้นนิดหน่อยอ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 ่อยไปเหี่ยสักหน่อยเจ้ายิบมือเนี่ยเจ้าอ่อยไปแล้วแต่ต้นเจ้า
กี่วันครั้งครับ
อ่าปุ๋ยนี่เจ้าจะใส่เดือนละครั้งค่ะ
ความเปลี่ยนแปลงตังดินน่ะที่เราหันชัดเจนที่สุดคืออะไรอย่างครับหลังจากย้ายหญิงเกษตรเนี่ย
อืม เจ้าใจหญิงเกษตรนี่ไอความเปลี่ยนแปลงทางดินนี่ก็คือว่า ดินก็จะอุ้มน้ำได้ดีขึ้นแล้วก็ดินมันก็จะ มันโปร่งเนาะไอคือการระบายน้ำระบายอากาศก็จะดีขึ้นเจ้า
โอ้ก็หมายหมายความว่า
ค่ะ ปรับปรุงโครงสร้างเนาะปรับปรุงโครงสร้างของดินเจ้า
พี่ตุ๊ อ๋อ แปลว่าพี่ตุ๊เคยมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับระบบว่าดินเนี่ยมันแบบอุ้มน้ำกับว่ามันดินจะได้
แม่นละเจ้าคือบางถ้าดินมันมันไอ้มันแน่นล้ำไปมันก็จะทำให้ ช่องว่างระบายน้ำระบายอากาศมันบ่ค่อยมีเจ้า
คือเอาขึ้นน้ำไปมันเตี้ยมันกับไปถึงต้องลุ่มไปว่า
ใช่แม่นละเจ้าเฮาฮดมันก็จะเปียกกับตังหน้าแต่มันบ่ซึมเข้าไปตังหลุมเจ้า
อันนี้ที่เห็นเรื่องของดินมีการเปลี่ยนแปลงตรงนี้
มีเปลี่ยนแปลงตรงนี้ค่ะ
ครับและในส่วนของต้นพืชหลังจากใส่หญิงเกษตรแล้วมันมีการเปลี่ยนแปลงอย่างเพิ่มเติมกว่าครับหลังจากที่มันใบมันใบอย่างสปะนะครับ
ค่ะใบมันจะเวลามันต้องแสงแดดเนี่ยใบมันจะมันเหมือนเฮาเอาน้ำมันไปทาเจ้า
อ๋อ
เจ้าแล้วแล้วจะหนาขึ้นใบจะมันเจ้าและจะเป็นสีเขียวเข้มเจ้า
อืมอันนี้หมายความว่าการที่สามปีเนี่ยมันพิษตาขึ้นมาจากสี่ปี
มันมันพิษพิษตาเลยเจ้าไผไปแอลมาหาเนี่ยเจ้าเขาจะว่าโอ้อย่ามาใหญ่เร็ว
พิษตาขึ้นมา ครับอ๋อ
เขาก็เลยมาถามเจ้าว่าใจอันหยังเจ้า
อืม
เจ้าก็เลยบอกว่าสามเกอเวอร์แพนเจ้า
โอ้ย
<laughs>
แม่ฟังแค่นี้ก็ถือว่าชื่นอกชื่นใจนะครับขณะนี้ออกหน่วยพ้องหรือยังครับ
ตอนนี้ยังเลยเจ้าก็ว่าจะเอาปีหน้านี่ละเจ้าเพราะมัน ปีที่สี่เนาะเจ้าเนาะอายุของมูซานคิงมันก็จะประมาณเนี่ยเจ้าประมาณเจ้าก็จะได้ลูกแล้วเจ้าก็
ก็จะได้ละ นี่ถ้าได้ลูกก็จะอย่าไปลืมบอกกันเนอะ
เออรับรองบ่บอกบ่ลืมเจ้า <laughs> ไม่ใช่ว่ารับลืมบ่บอกนะรับรองบ่ลืมเจ้า
จะมาเอวหา อู้ซื่อๆเถอะ
เจ้า
ผมยังบ่เคยจิมทุเรียนมูซันคิงที่เจียงไฮ้ ถ้ามีโอกาส ปีหน้านะครับ
ได้เลยเจ้าเจอกัน
ถ้าออก เราจะมากินแล้วว่าเราจะรู้ว่ารสชาติมันแตกต่างกับที่เดิมของมันจะได้ยินอ่า
ที่อื่นเจ้าเจ้า
เอาอย่างนี้นะครับ
เจ้า
ไอ้โสครับในฐานะที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์สามเกลอเนี่ย
ครับผม
เจ้าเจียงไฮ้ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะปีกลุ่มมูซันคิงนะครับ
ครับครับครับ
แล้วก็มีหลายอย่างในการปลูกทุเรียนในการปลูกพืชพันธุ์ต่างๆในฐานะที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์สามเกลอเนี่ย ใครบอกอย่างพี่น้องเพื่อนพ้องผู้รักความก้าวหน้าและความยั่งยืนในการเกษตรครับ
ครับผมอยากแนะนำพี่น้องหันมาใจสามเกลอเวอร์แพนดูครับสิ่งที่ท่านประทับใจสุดคือหนึ่งพืชบ่เป็นโรคนะครับห่างไกลจากโรคท่านก็ประหยัดไปโดยที่ไม่ต้องใจยาฆ่าแมลงนะครับ และสิ่งที่สองใจได้ทุกพืชเลยครับสำหรับสามเกลอเวอร์แพนร่วมกับหญิงเกษตรนะครับ เพื่อลดต้นทุนในการใช้จ่ายในการทำเกษตรนะครับ
โอ้โหครับอันนั้นก็คือที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์นะครับถ้าท่านมีโอกาสก็รีบนะครับเพราะว่าถ้าก้าวหน้าก็จะก้าวไวก้าวได้ไกลกว่าคนอื่นนะครับนี่ไม่ธรรมดาทีเดียวนะครับที่สำคัญครับพี่ตุ๊ครับตะกี้เห็น
เจ้า
ท่านที่ปรึกษาบอกว่ามันลดต้นทุนเนี่ย
เจ้า
พี่ตุ๊ลองช่วยบอกพี่น้องเถอะครับว่าจะได้เกิดความมั่นใจในการที่สิ่งที่ผลิตภัณฑ์สามเกลอเนี่ยครับและพี่ตุ๊บอกว่ามันลดต้นทุนจะใดและมันดีต่อสุขภาพชีวิตคนอย่างไรเรียนเชิญพี่ตุ๊ครับ
เจ้าเจ้าก็รู้สึกว่ามันลดต้นทุนไปหนักเจ้าจากที่เฮาจ่ายปุ๋ยเคมีเนาะปุ๋ยเคมีมันก็ตกกระสอบหนึ่งก็ปันปันปลายเจ้า เนาะแล้วก็ใจยาใจสปะสเปดเจ้าคือมันทุนเฮามันสูงเจ้า เนาะพอเจ้าหันมาใจสามเกอเวอร์แผ่น ก็รู้สึกว่าประหยัดค่ายาโรคก็บ่โรคก็บ่ถามหา เสร็จแล้วก็เฮาประหยัดเงินตีแน่ๆเฮาประหยัดเงินเฮาเจ้าเนาะอ่าข้าเจ้าเนี่ยก็ได้ทดลองด้วยตัวเก่าก็เลยกล้าอู้ได้เต็มปากเลยเจ้าว่าอ่าเฮาหันมาใจเตอเจ้า เพราะว่ามันได้ผลเต็มที่เจ้า เพราะจะได้จะได้ก็ขอเชิญชวนพี่น้องเฮาเนี่ย ใจเตอเจ้าพ่อเจ้าลองมาแล้วได้ผลเจ้าก็อยากจะให้สิ่งดีๆแก่พี่น้องเฮาทุกคนเลยเจ้า
โอ้ยครับน่าฮักแต๊ๆนะครับ เจ้าสวนทุเรียนมูซันคิงนะครับต่อไปอาจจะเป็นเจ้าของสวนทุเรียนภูเขาแก้วโด่งดังไปทั่วประเทศต่อไปก็เป็นได้และวันนี้ครับผมขออนุญาตขอบคุณนะครับทั้งสองท่านครับ
<laughs> เจ้าสวัสดีเจ้า
ที่มาได้ ให้ความมั่นใจกับผลิตภัณฑ์สามเกลอนะครับมิสเตอร์เกษตรยั่งยืนมีความสุขใจนะครับที่ท่านทั้งหลายจะได้ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตพิชิตเงินหลายล้านเพื่อการเกษตรที่ก้าวหน้าและยั่งยืนวันนี้เราทั้งสามขออนุญาตลาไปก่อนโอกาสหน้ามาติดตามกันครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นต่อไปเมื่อมีความยั่งยืนมีความก้าวหน้ามีการลดต้นทุนแล้วอะไรจะเกิดขึ้นกับประเทศไทยเราว่าเมื่อใช้สามเกลอชีวิตของเขานั้นจะยั่งยืนก้าวไกลได้เงินแน่วันนี้ผมทั้งสามลาไปก่อนโอกาสหน้าเจอกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
โอ้